เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแฮมเตอร์นะครับผมก็สำหรับ อีเวนต์นี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมลงที่แปลกๆนะทุกคนเพราะว่า คือถ้าผมไม่ลงไอยานอันเนี้ย ผมก็จะไม่มีบัตรเกิดไว้ทุกคนคือยังไงผมก็ต้องลงอีเวนต์เนี้ยคือทุกคนก็อาจจะเบื่อๆนะครับแต่ผมก็จะเปลี่ยนที่เล่นเอาทุกคนจะได้ไม่เบื่อเฮ้ยโอ้โห ทุกคนผมลงช้าว่ะโดนแย่ง ไปแล้วโอ้โหไปทางไหนดีเนี่ย เฮ้ย ใจ อุ้ยเขาขึ้นไปก่อนผมแย่แล้วถ้าเขาได้ปืนนี่ผมตายเลยเนี่ยอย่านะอย่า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  อุ้ยเปิดกล่องโอเคไปแล้ว <laughs> ไปแล้วจ้า โอเคมาดิได้ปืนแล้ววิ่งตามมาตายนะ เฮ้ย เหมือนเสียงจะอยู่ข้างหน้าทุกคน นี่ไง ลัดไม่ได้ โอเคมีตัว100 นัดอยู่ตรงนู้นนะ ผมมีเกาะไหมเนี่ย เฮ้ยเวกเตอร์2กระบอกว่ะเฮ้ยโอเคได้เกาะ2ข้างหน้าเฮ้ยอ้าวเฮ้ย ตกใจหมดเลยใคร มาดิ โอเคตอนนั้นเขาถอยไปแล้ว เปลี่ยนไปเป็น Uzi ดีกว่า ผมว่าเขาอยู่หลังกล่องว่ะทุกคน อุ้ย อ้าว อุ้ยเมื่อกี้นี้มันแตกอยู่ตรงข้างประตูไม่ใช่เหรอ แล้วไฟหายไปไหนบอกว่าบั๊กอะโอ้โห เรายิ่งหลอนอยู่เกมยิ่งทำให้หลอนกันอีก <laughs> โอเคเดี๋ยวปั๊มยานะเพราะว่า ผมว่าผมได้บูแน่ๆถ้าอยู่ตรงเนี้ย เตรียมบวกได้เลยคนในนี้เยอะมากนะ10 คนเลยนะ แล้วผมมีเวกเตอร์กับ Uzi ทุกคนวัดระยะไกลไม่ค่อยได้ด้วยดิ อุ้ย นั่งทำอะไร นั่งมือลอย <laughs> มือลอย มือลอยก็กลับไปนอนเลย วิ มีคนกดลิฟต์ โอ้โห เหมือนข้างหน้าจะมาโอ้โหซ้ายขวาเลยอะ เฮ้ยนี่ไง ปาดหน้าเค้ก รีบเก็บงานเลย <laughs> ห้องปิดตายห้องเนี้ยใครเดินผ่านมาโดนฉกแน่นอน เรามาเป็นผีห้องนี้ อ้าวใครเปิดกล่อง เปิดกล่อง อยากได้ของ อุ้ยโอ้โหตรงนั้นเดือดจัดอุ้ย นี่ไงมาดี โอ้โหโดนลัดปะ โอเคผมโดนลัดไปละโอ้โหเสียงเงียบไปแล้วอะ ใจคอไม่ดีเลยเสียงเงียบแบบนี้ เฮ้ยโอ้โหนี่ไง โอเคอุ้ยโอเคน่าจะคนละตี้นะถ้ายิงกันแบบเนี้ย ผมจะไปหามุมที่มันยิงได้นะทุกคน ระวังข้างบนไว้ด้วยนะ เฮ้ยในไงผมเห็นแล้ว มาเวกเตอร์คูณ4นี่ไง ขอแค่ชุดเดียวเท่านั้น มาดิอุ้ยไอตัวนี้ไงที่ลาดผม ชดใช้ด้วยชีวิตคนที่มันลาดเราอะทุกคนต้องชดใช้ด้วยชีวิต ผมได้ยินเสียงรถทุกคนเมื่อกี้นะ ใช่ป่าวะ โอเค เฮ้ย โดดลงไปชุบ ต้องใส่สโคปนะ น็อก ตัวเดียว นี่ไงก็มาดิเวกเตอร์เก็บ4อ่ะทั้งตีเลย เก็บบอทอีกตัวหนึ่ง5ตัว เก็บงานให้หมด ข้างหน้าผม อ๋อบอท เจ้าบอทตัวน้อย หุ่นยนต์เป็นของเราเอ้ ผมได้แก้มือแล้วทุกคนผมจะได้ขับหุ่นยนต์อีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากคลิปที่แล้วผมแห้วนะ <laughs> เล่นไม่เป็นแล้วก็ยังโดนแย่งหุ่นยนต์อีกหุ่นยนต์มาเล่นยังไงวะมันนี่ดิทนไม่ไหวแล้ว ดูเก่งแล้วแบบ มันนี่ดิ ขวา เฮ้ย อย่าไม่ มันแย่งหุ่นยนต์ผมไปแล้วเว้ยหุ่นยนต์ฉัน ให้รู้ยังที่นี่มันถิ่นใคร โอ้โหทุกคน10 คิวในอีเวนต์เป็นไงเดือดไหมเกมเนี้ยบอกเลยยังเดือด เฮ้ย ทุกคน คนเพิ่มมาเป็น2คน แย่ละ ผมปั๊มยาเลย เขาจะมาแย่งหุ่นยนต์ผมไว้ทุกคน ผมไม่ยอมผมบอกเลย ผมจะปกป้องหุ่นยนต์ของผมด้วยชีวิต ผมเห็นละหัวโผล่ เขาอยู่ตรงช่องตรงที่ผมเคยเล่นนะทุกคน โห กิฟผมไม่ดีด้วยดิ จะยิงได้ไหมเนี่ย วัดหรือเปล่า โผล่มาน็อกนะ อุ้ย มีรถมา เข้าไปนะ ขี่เขาเลย ทำอะไรอย่าหุ่นยนต์นี่เป็นของเรา อย่ามาทะลึ่งเราไม่ยอม ปลาแบบไม่รู้โดนหรือเปล่าไปแล้วใครอยู่ก็อยู่3 2 1เตรียมตัวออกเดินทางได้ มาแล้วภัยพิบัติมาแล้ว ภัยพิบัติมาแล้วจ้า มาได้แก้มือแล้วทีนี้ผมเล่นเป็นแล้วทุกคน คือกดครั้งเดียวนะไม่ต้องกดค้างผมเรียนรู้มาแล้ว <laughs> ผมไปเรียนรู้จากไอเศษซากหุ่นยนต์มาแล้วไอที่มันเป็นครึ่งบนครึ่งล่างอะทุกคนตัวใหญ่ก็น่าจะมันเหมือนกันแล้วนะเพราะมันยิง missile กับจับได้เหมือนกัน โอเค มาเรามาเริ่มเล่นกันด้วยขอบวงนั่นแหละ รักษาหุ่นยนต์ไว้อย่างน้อยให้ผมขับมันได้นานๆก็ยังดีนะถึงจะไม่ได้ฆ่าใครก็เถอะ <laughs> ขอขับนานๆหน่อยก็ยังดี เฮ้ย โอ้เจ้าปลาหมึกย่างนี่เองมันทำอะไรกับปลาหมึกได้ไหมเฮ้ย มันนี่ จะไปไหนโอ้โหทุกคนเขาขับเข้าเมืองคือผมจะไม่ตามนะเพราะว่าผมเครียดละ <laughs> เขาจะล่อผมไปที่แคบๆแล้วลุมยิงหุ่นยนต์ผมนะผมจะไม่ยอมเสียมันไป ผมจะไปไล่ทำร้ายคนที่ เขาอยู่โล่งๆนะ รังแกคนไม่มีทางสู้อ่ะนั่นแหละวิธีของผม <laughs> มาแล้วหุ่นยนต์สุดแสนจะน่ารัก ผมก็อยู่กลางวงนะแต่คนหายไปไหนหมดวะเฮ้ยอ้าวไอตัวปลอมไอตัวเล็ก <laughs> วันนี้จะไปไหน อุ้ยโอ้โหต่อยคนแรง เหยียบเลย วันดี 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 <laughs> โดนหุ่นยนต์เหยียบ อุ้ยทุกคนต่อยโคตรแรงเลยอุ้ย อ๋อนี่คน ยิงหุ่นยนต์เรา อุ้ยโดนนั่นน่ะ มันต่อยได้ไหม โอ้โหมันต่อยไม่ได้อะทุกคน โอเคเข้าใจแล้ว โอ้โหหุ่นยนต์จะพังแล้วเนี่ยหุ่นยนต์จะพังแล้วหยุดยิงสักทีไอ้บอส กดยิงหนึ่งครั้ง อ๋อโอเคอยู่ใกล้เกินจะยิงไม่ได้นะต้องถอยออกมานิดนึงโอเคผมเข้าใจละมา มีตัวหนึ่งตัวอยู่ในบ้านนะ วันนี้เลยเอามาไว้โล่งๆก็เหยียบนี่เล่นเป็นแล้วมาเลยเล่นเป็นแล้วเว้ย มีตัวอยู่ในบ้านนี้นะทุกคน เฮ้ยเสียงรถ มานี่จะไปไหน <laughs> มาแล้วจ้า มาแล้วภัยพิบัติ เฮ้ยโอ้โหติด โอ้โหไม่ไงสองตัวนั้นโดนผมแน่วันนี้เลยอุ้ยมีคนอยู่ในบ้านแต่ผมไม่สน ผมจะเอาไอ้สองตัวนี้ <laughs> วันนี้จะไปไหน มานี่เลย อุ้ย อุ้ยเขาพาผมไปเพื่อนเขายิงอุ้ยไอ้นี่มันหลาย อุ้ยคุณโยจะพังแล้วอย่า ขอเล่นก่อน โอเค ไอ้นี่มันหลายทุกคนมันล่อไปเพื่อนเขายิง มานี่ดี ไอตัวที่อยู่บ้านตัวนี้มันยังอยู่ไหมเนี่ย ตัวที่มันแอบผมอะ คือผมไม่อยากลงหุ่นยนต์นะเพราะว่าผมเข็ดแล้วทุกคนอุ้ย เสียงเท้าหลุด ไม่รู้ยิงดักไว้ก่อน ผมได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้า คือผมไม่อยากลงหุ่นยนต์นะเพราะว่าผมกลัวโดนแย่งเหมือนรอบที่แล้วผมเข็ดละอุ้ยนี่ไงอยู่ข้างหน้า อยู่บ้านใหญ่นะ โอ้ผมว่าเขาไม่ออกมาหรอกทุกคน โอ้โหแย่ละ เนี่ยทุกคนคืออีเวนต์เนี้ยคนจะไม่ค่อยเจอนะเขาจะไปแอบอยู่ในบ้านนะ <laughs> เขากลัวหุ่นยนต์กันหมดอ่ะคือผมว่าอีเวนต์เนี้ยคิวเดย์น้อยกว่าอีเวนต์ที่แล้วเพราะว่ามันมีเรื่องหุ่นยนต์มาคือทุกคนก็จะพยายามแอบอยู่ในบ้านนะพอวิ่งโล่งๆก็จะโดนหุ่นยนต์ไล่เหยียบเหมือนที่ผมไล่เหยียบไอ้คนก่อนหน้า <laughs> คนก็เลยแอบบ้านหมด กลายเป็นว่าไม่มีใครให้ยิงนะ มา คือผมว่าถ้าผมไม่ลงไปหาเขาเนี่ยเขาก็จะไม่มีทางออกมาเด็ดขาดนะ ผมจะเอาหุ่นยนต์จอดไว้ไกลๆเลยจอดไว้ข้างๆผมไม่แล้วผมจะได้อุ่นใจหน่อย เขาไม่มีทางแย่งหุ่นยนต์ผมได้แน่นอนถ้าเขาวิ่งมาเขาโดนผมยิงแน่ มีใครหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย มีสไนยิงผมอุ้ยยิงมาจากไหน อุ้ยเกือบแล้วหัวเกือบแดนแล้ว ไม่มีฮะ คือไอตัวบ้านเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนอะดิผมอยากรีบเคลียร์ให้มันแบบว่าเล่นง่ายนะ เฮ้ยเขาอยู่ทางซ้าย ออกไปข้างนอกแล้ว น่าอยู่กำแพงข้างนอกนะ โอ้โหง้างนานไปหน่อย <laughs> ง้างนานไปหน่อยทุกคน เฮ้ยเห็นแล้วหัวขาว นี่ไงน็อก ปล่อยเขาแห้งนะทุกคน ผมขอหากระสุนเขียวก่อนคือกระสุน M4 ผมจะหมดไม่ใช่อะไร โอ้โหไม่มีกระสุนเลยอะ เอ๊ะหัวคอมเพน <laughs> เฮ้ยอะไร โอ้โหเพื่อนเข้ามา แย่ละ เขาอยู่ขอบกำแพงนะ มาดิ ต้องเล่นเวกเตอร์นะ มาดิ มาดิเรียกเพื่อนแล้วไงเจอเวกเตอร์เราไปดิสี่ตัวยังเอาสี่ตัวยังเอาเราไม่ลงสองตัวจะเหลืออะไรล่ะ <laughs> เป็นไงปากอย่างแซบอ่ะ <laughs> หยอกๆกันทุกคนเขาขับนะ โอเคปั๊มยานะทุกคนเดี๋ยวเราจะ เข้าวงนะคือผมจะไม่เล่นหุ่นยนต์แล้วนะหุ่นยนต์มันใกล้พัง โอเควงบีบไปนู่น เฮ้ยเห็นละอยู่ตรงหน้าต่าง ยาวหยอก ผมจะไม่วัดสุดนะเพราะว่า ผมกลัวว่าเขาจะมีสไนอ่ะถ้าเขาสไนยิงใส่ผมเนี่ยผมอาจจะตายเลยก็ได้นะ โอเค ผมจะค่อยๆเช็คไปเรื่อยๆนะทุกคนจะไม่รีบเล่นนะ เพราะไม่รู้ว่าเขาแอบอยู่ตรงไหนกันบ้างไงไม่รู้ว่าเหลือกี่คนอาจจะเป็น 3-1 ก็ได้ ต้องค่อยๆเล่นนะไม่ต้องรีบ ใจเย็นมาทั้งเกมมารีบท้ายเกมก็คืออดไก่นะ อู้หูอยู่ไหน เฮ้ยเจอละ เคตัวหนึ่ง ต้องหาที่เล่น เคตรงนี้เล่นได้อยู่ตรงนี้ขอบวงนะ ระวังขวาไว้ด้วยนะเพราะว่า ค่อนข้างโล่ง ข้างหน้าผม ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ตรงไหน ต้องเล่นหลังหิน ไม่ได้เฮ้ยนี่ไงไฟมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วข้างหน้า นี่ไง มาดี มาดีโอเคเหลือ3ตัว ก็คือเหลือ2คนนะเฮ้ยโอเคทุกคนผมเห็นแล้วอยู่หลังต้นไม้ โดนแน่ โอเค ผมมีเนตอุ้ยโอ้โหเหลือลูกเดียวถ้าลูกนี้ผมระเบิดไม่โดนทุกคนกด unsub ผมได้เลย ผมมั่นใจแน่นอนระยะนี้ไม่ผิดพลาดนี่ไง ทุกคน ผมบอกแล้วผมมั่นใจระเบิดลูกนี้ <laughs> ผมบอกแล้วผมมั่นใจ เหลือคนเดียวผมว่าน่าจะเป็นไอคนที่อยู่ตรงบ้านนั่นแน่เลยที่ผมยิงคอเข้าไปนัดหนึ่งอ่ะ เฮ้ย นี่ไงเป็นงู <laughs> เรียบร้อย โอเคครับทุกคนสำหรับความฝันในการขับหุ่นยนต์ของผมก็เป็นจริงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady.